มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บผักใบบัวบกนำกันจ้า ผักใบบัวบกอ่อนๆมาพี่น้อง พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเลาะทุ่งเก็บผักอีกป่าอีกแล้วจ้า เก็บผักยอดใบบัวบก เออ เขาเกิดอยู่ป่าหญ้าจ้ะ หญ้า แต่ว่าอันลำต้นขาวขาวพวกนี้พี่น้องขาวน่ากินนะจ้ะ กินกับอัน แก้วกับป่นเนาะจ้ะ กับลาบกับก้อยได้หมดอะจ้ะพี่น้อง เบิ่งหญ้า <laughs> เป็นซั่นนะโอ้แต่ว่าเบิ่งได้ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้ตัดขึ้นมาแล้วขาวจูนพูนน่ากิน ปาดเบิ่ง กอเดียวเต็มกำมือเลย สั่นสั่นเอา สั่นหญ้า มาเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บผัก ป่านำกัน เอาผักป่าไปกินพี่น้องผักป่าเมืองนอก อยู่ใต้บุ้งไม้นั่นเขาจะ ยอดอวบนะจ๊ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งกับพี่น้องผักอันชีล้อมข้างคลองน้ำหม่องนี้เนาะจ้ะป๊าดพี่น้องเบิ่งเด้ กำเดียวพอกินเลย ก่อนอีกก็งามงาม เปิดหาหา หาโกหาคนเขาจ้ะ คัดแล้วเห็นบ่พี่น้องพุ่นน่ะ ทำความสะอาดแล้วก็งามน่ากินเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นตะม่วนกินกับไอ้ซุปหน่อไม้แซ่บเนาะจ้ะเบิ่งเนี่ย จ้ะ หาเบิ่งอีกจักกอกันนะเทียมีค่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็นงามๆนะว่าสิเก็บเอาจักหน่อยบัดมาเห็นงามๆพี่น้องก็เลย ลำยาวแล้ว นี่ ลำยาวจังซี่ อุ้ยข้อเก็บอยู่เก็บก่อนค่ะ นี่ พี่ เอฟ ซี ถามมาอยู่ว่าไอ้ผักชีล้อมเอาไปเฮ็ดอีหยังกินผักชีล้อมนี่เอาไปอันนั่นเด้อจ้ะ เฮาไปกินสดเนี่ยกินล้างดีๆแล้วกินสดก็ได้แล้วก็ เอาไปใส่ยำต่างๆก็ได้เด้อจ้ะยำวุ้นเส้นยำ กุ้ง ยำต่างๆคือผักอัน นั่นแม่นจ้ะผักขึ้นช่ายบ้านเฮาเนาะจ้ะ กินเขาก็จะ คล้ายๆกันเลยจ้ะ หรือเราจะเอาไปทำแกงอ่อมไปนึ่งก็ได้เด้อจ้ะนึ่งใส่ปลานะ จ้ะ โอ้ย เบิ่งติล่ะ ตำแยฝรั่ง หม้อง นี่พันต้นอวบงาม เอออือเก็บเอาก่อน <laughs> จ้ะ เบิ่งพี่น้องนะเห็นบ่จ้ะนี่ นี่เราไปลวกเนาะจ้ะลำต้นอ่อนๆจั่งซี้อู้ยจะนุ่มแซ่บเด้อจ้ะ ยอดอ่อนๆกำลังขึ้นเยอะเลยจ้ะ ป๊าดหม้องนี้แหมพี่น้องเอ๋ย งามๆ ดึงเอาเลย มีแต่ต้นตำแยเห็น หม้องใดมีต้นตำแยพั้น ขึ้นแข่งกันกับต้นตำแยงามงามเบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ย เอ้า ขึ้นแข่งกันเห็นบ่จ้ะพี่น้องเอ้ย หม้องบ่มีต้นตำแยคันบ่งามจั่งซี้เดะ บ่สูง ลำสูงจั่งซี้นะจ๊ะ นี่ ผักชีล้อมพอแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยว ผักอันใบบัวบกนี่ป้าอยู่เห็นอีกหม่องหนึ่งงามอยู่เดี๋ยวสิเก็บเอาอีกจักหน่อยกันจ้ะ แต่ว่านี่ ผักชีล้อมพอแล้ว เอ้อถอนเอาฮอดใบแก่ ปาดก่อนี่พี่น้องเอ้ย เปิดออกว่าติล่ะ เปิดออก จ้ะ กอบ่อวบแม่พี่น้อง อะ บ่อวบปานใด เห็นบ่ โอ้ เบิ่งติล่ะ เบิ่งอ่อนๆอยู่เลยเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่อนๆบ่ทันได้ออกดอกอยู่เบิ่งเด้อ จ้ะ มา พอแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้อู้ยได้ผัก อ่อนงามๆคือเก่าจ้ะ อ่อนเลย ส่วนนี้ น่ากินบ่พี่น้องผัก นี่ ผักชีล้อมนี่ป้าอยู่สิเอาไปใบนี่ไปใส่ยำแล้วก็สิเอาไปนึ่งปลาเนาะจ้ะอันนี้ก็สิกินสดเด้อจ้ะพี่น้องนี่ กินสดกินกับซุปหน่อไม้กับป่นกับ อันลาบจั่งซี้นะจ้ะ กับน้ำพริกต่างๆนั่นล่ะจ้ะเนาะ อร่อยทั้งสองผักเด้อจ้ะนี่ ผัก จ้ะ ฮอดแล้วจ้ะพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้ะเด้อที่มาเก็บผักป่านำกันอย่าลืมโอ้ยอย่าเพึ่งเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ดูนี่ฤดูเก็บผักป่าก็เก็บผักป่ากินเนาะจ้ะอย่าเพึ่ง <laughs> เบื่อเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ หน้าเห็ดก็บ่ทันได้ ออกดอกจ้ะ บ่ทันได้เข้าหน้าเห็ดจักหน่อยหน้าเห็ดก็สิพาไปเก็บเห็ดนะจ้ะพี่น้อง อ่า เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้ะเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้ะ จะเก็บดอกผักกุมก็โอ้ยจะแม่นอยู่สูง บรรยากาศหม้องมาเก็บผักป่าจ้ะ ตามสายข้างทางก็มีแต่ต้นดอกผักกุมแต่ว่าอยู่สูงแฮงเอาบ่ได้ อยู่ถนนก็บ่กล้าเก็บดอกรถแล่นหลายเนาะจ้ะพี่น้อง